รับผิดชอบ ต้องรอบคอบต้องขยัน จงตั้งหน้าฝ่าฟันขยันเพียร จงช่วยกันดูแลแม่ของเจ้า แม่นั้นแก่และเฒ่าเจ้ารู้ไหม จงรักพี่รักน้องตลอดไป จงตั้งใจเลี้ยงดูบูชาคุณ คำสอนพ่อขอเตือนไว้แค่นี้ จะชั่วดีอยู่ที่เจ้า เฝ้าพร่ำสอน เกิดชาติใหม่ ขอจงได้ร่วมอุทธร พ่อขอนอนตาหลับ ชั่วนิรันดร์ นะครับก็ขอให้ดวงวิญญาณของคุณพ่อลอยไปสู่สุคติสัมปรายภพด้วยเถิด นะครับท่านที่อยู่ด้านนอกนะครับก็ขอได้โปรดยืนขึ้นเพื่อไว้ อาลัยคุณพ่อลอย ท่านที่อยู่ในชายคาไม่ต้องลุกนะครับนั่งสงบนิ่ง นะครับท่าน ตลอดไม่ต้องลุกก็ได้นะครับ นั่งสงบนิ่งเพื่อ ที่จะส่งดวงวิญญาณของคุณพ่อ นะครับไปสู่สุคติสัมปรายภพ ท่านที่อยู่ด้านนอกนั้นก็ขอโปรดได้ยืนขึ้นนะครับสักหนึ่งนาที จากไปแล้วไปรับดับธาตุขันธ์ ความผูกพันคนอยู่หลังยังห่วงหา จะกี่วันกี่เดือนกี่เวลา คงไม่มาทำให้เคลื่อนเลือนจากใจ ไปดีนะพ่อไปเถิดไปเกิดใหม่ หลับสบายอย่าได้คิดคอยห่วงหา ลูกอยู่หลังจะคอยทำบุญหนุนนำพา ขอดวงวิญญาณ จงประสบพบสุขเถิด นะครับก็ขอให้คุณพ่อลอยไปสู่สุคติ ขอบคุณมากครับทางลงนะครับ ลำดับต่อไปนะครับก็ เป็นการนะครับทอดผ้านะครับมาบังสุกุล นะครับ วันนี้ก็ได้รับเกียรติจากทางท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนามะเขือ ท่านศักดากมลคุณสกุล กราบเรียนเชิญครับท่าน กราบนิมนต์พระอาจารย์ไตรรงค์นะครับโกวิโทนะครับ เป็นพระคุณเจ้าที่พิจารณา ผ้ามหาบังสุกุลในชุดนี้ ก็ขอกราบนิมนต์นะครับพระอาจารย์ ชุดนี้เป็นชุดพิเศษนะครับชุดมหา นะครับเมื่อพระอาจารย์ท่านพิจารณา ลูกหลานนะครับก็ประนมมือนะครับ ชุดนี้เป็นชุด มหานะครับมหาบังสุกุล เป็นบุญเป็นกุศล อันสูงล้นนะครับ ที่จะต้องได้นำจิตวิญญาณ ของคุณพ่อลอยนั้นไปสู่สุคตินะครับ ชุดนี้ นะครับ ท่านนายกมอบซองช่วยงานนะ เน่ ทางเจ้าภาพรับซองจากช่วยงานจากท่านนายกหน่อย อุทิศถ่ายรูปหน่อย
คักแท้เนาะ พ่อใหญ่เพิ่น
มีแล้ว มีแล้ว ตากล้อง
คือแท้เพิ่น เบิดที่ตำนานแล้วได้บัดนี้ อ้าว วาระสุดท้าย เอ้ย ลูกหลานส่งให้ได้ส่ำนี้เด้อ บัดนี้ บุญกุศลของเจ้าเฮ็ด
นะครับ ก็ตามด้วย สปต. สำรวย
ยิ้มบุ้ยบุ้ยอยู่เพิ่น
นะครับ พ่อดาบคอด้วย ท่านก็จะมอบช่วยงานนะครับ แล้วนะครับ หลังจากนั้นก็คงจะเป็นการ ลงส่งสการ ขอจงหลับเถิดท่านผู้ร่วมโลก ขออย่าโศกอย่าอาลัยในสงสาร ดอกไม้จันทน์มีมากมายส่งสการ ก็ขอดวงวิญญาณ จงประสบพบสุขเถิดนะครับ ก็ขอให้ดวงวิญญาณของคุณพ่อลอยนะครับ ไปสู่สุคติสัมปรายภพโลกของสวรรค์ด้วยเถิดนะครับ สำหรับวันนี้กระผมนายสุพินนะครับ บานลับนะครับ เป็นพิธีกรจิตอาสาของ อบต. นามะเขือนะครับ ก็ทำหน้าที่ ก็คงหมดเพียงแค่นี้นะครับ ถ้าหากว่าญาติพี่น้องนะครับ แขกที่มาร่วมงานนะครับ เมื่อท่านเสร็จพิธีการในตรงนี้แล้วนะครับ ทางเจ้าภาพก็ขอเรียนเชิญท่านที่บ้านนะครับ อาจจะมีข้าวต้มขนมจีนนะครับ ให้ท่านรับประทานก่อนกลับนะครับ แต่ถ้าหากว่าท่านใดมีภารกิจที่จะต้องรีบกลับก่อน ก็ขอให้ท่านเดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับ สำหรับวันนี้กระผมนะครับ ก็คงหมดหน้าที่เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ ต่อไปก็คงจะเป็นการจากสนุกสนานนะครับ ก็ขออวยพรให้ท่านที่มาร่วมฌาปนกิจศพในวันนี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ
สวรรค์ชั้นฟ้าเด้อ เด้อ ไปภพภูมิดีๆ ไปไผไปมัน เฮาเจ้าก็ข่อย มาหลอกข่อยได้ ชั้นฟ้า ไปได้
ขอ
ขอบคุณท่านนายกบริหารการเทศบาลอำเภอและท่านอำเภอนะครับ กับทีมงานมาหมดอีสาน พี่น้องมาร่วมด้วยช่วยกันนะครับ มาฌาปนกิจศพของคุณพ่อลอย ครับ บุญกุศลที่เคยร่วมสร้างกันมา เป็นอันว่าไปในสายบุญ ทำบุญกุศล ส่วนทำกิจธรรม
ขออนุญาตครับ
ครับ
สายทีวี
ไม่ตามตลาดก็มีหาหน้าดีเรื่องของเอาไว้หาคนก็จะไม่ได้หาคุณเข้าของที่อยู่ ให้ก็ปวดท้องท้องเนี่ยก็ต้องแบ่งยังให้ใจเราคน หาของเขาเราเรื่องที่เหลือสามวันสามสถานทุกตัวทุกหลายไปได้ เกิดปัญหาอะไรบนส่วนหลังอะไรให้ตัวนี้มาส่งมาไว้ตัวสุดท้ายให้ร้อยร้อยลูกร้อยหลาน เกิดเป็นในฐานะเขาในการเราจะไปเป็นเกิดเป็นคนรู้ว่ามีมัง คุณพ่อตามีเอ้ย เจ้าที่มาได้ดูยังเจ้านั่นจะมาสู่คนทุกข์ที่เด้อ เจ้าในเรื่องคนที่ดีใจด้วยกันนะพี่น้อง ภาษาดวงวิญญาณของเพิ่น พี่น้องมาทางอื่นทางไกล ท่านที่มา ในคุณพ่อลอยในมื้อนี้แล้ว
ถ่ายดีกว่า บ่เห็นกัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต่
อไปผู้ก็ได้ไปพ้นอย่างสบาย ส่วนผู้น้อยต้องได้ ผู้ใหญ่ต้องได้เป็นผู้ใหญ่ในวงการ ส่วนอาจารย์นั้นเป็นผู้ว่าเจ้าผู้สาวที่สู้ดีเด้อ ได้ดังใจ คุณครูบาอาจารย์ครับ ผู้สอนให้ความสุข มีหน้าที่เป็นสีมาเป็นตัวขายใจโง่เต็มข้างให้ที่ต่างให้หลวงตัวขายปลาด้วยว่าหมาแป้งดูจะ